สวยสมกับรางวัล นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี เป็นนักแสดงรุ่นใหม่ที่ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องมากสำหรับแม็กกี้อาภา ภาวิไลนักแสดงสาวช่อง 7 วัย 29 ปี ซึ่งเธอมีผลงานการแสดงออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง และแต่ละบทบาทที่เธอได้รับนั้นก็ทำเต็มที่ตีบทแตกสุดๆ จนหลายคนแห่ชื่นชมเพียบ บอกเลยว่าสาวคนนี้เธอไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ย ครบเครื่องไปซะหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา การแสดง แม็กกี้ เธอเริ่มเข้าสู่ในวงการบันเทิงเริ่มต้นจากการแคสติ้งในการเป็นนักแสดง ภายหลังเธอได้รับโอกาสร่วมแสดงละครเรื่อง น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ ออกอากาศทางช่อง 3 และผลงานมิวสิกวิดีโอ และเดินแบบ และโฆษณา ปัจจุบันเธอได้เซ็นสัญญาในการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 และเป็นนางเอกเรื่องแรกในละครก่อนข่าวภาคค่ำเรื่องแม่ค้า ในปีพ.ศ. 2559 เธอมีผลงานละครเรื่องแฝดล่องหน และเป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกแสดงบทเป็นบทฝาแฝดในช่วงละครเย็นก่อนข่าวภาคค่ำในช่วงนั้นได้รับกระแสตอบรับและคำติชม ล่าสุดแม็กกี้ได้โพสต์ภาพของตัวเองถือรางวัลอันทรงคุณค่า พร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณรางวัลนาคราชสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี ขอบคุณช่อง 7 HD ค่ายดีด้า บทละครเรื่องตุ๊กตา นักแสดง ทีมงานเบื้องหน้าและเบื้องหลัง แฟนคลับ คนดูละครทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ support นะคะ รางวัลเป็นกำลังใจให้แม็กกี้อยากทำผลงานดีๆ ออกมาให้คนดูได้รับชมอีก รอผลงานชิ้นต่อไปของแม็กกี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ถ่ายทำเรื่องเพตรานฤมิตอยู่ค่ะ สิ้นปีน่าจะได้รับชมกันนะคะ หน้าสวยรับมง @แตงโมเมคอัพ ผมสวยรับมง @yoti_hair ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทั้งสวยทั้งเก่งจริงๆ